สวัสดีเพื่อนๆครับ bitcoin เนี่ยก็ร่วงเพียงเล็กน้อยนะครับล่าสุดเนี่ยเหล่าสถาบันยังคงไล่เก็บอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาในวันนี้ดีดตัวขึ้นมาที่ 119,000 ดอลลาร์อีกครั้ง แต่การดีดตัวในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรง ไม่เหมือนอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันครับว่านี่คือจังหวะที่ควรรอ หรือเป็นจังหวะที่จะไปต่อกันแน่ และในคลิปนี้ครับผมจะพามาเจาะลึกเอาคอยที่กำลังจะเจาะเบรกเหรียญไหนที่จะมีศักยภาพในการไปต่อ เหรียญไหนที่ยังคงมีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเหรียญทรัมป์ที่ผมได้มีการเข้าเทรด แล้วก็วางแผนเทรดกับเพื่อนๆในกลุ่มไปเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ gain ขึ้นมามากกว่า 10%ในฝั่งของ spot และผมก็มีการอัด margin ไปเพิ่มเติมด้วยนะ ตอนนี้ก็บวกสำหรับแค่ margin เนี่ยประมาณหมื่นกว่าดอลนะครับทรัมป์เนี่ยก็เป็นหนึ่งเหรียญที่กำลังจะเจาะเบรกนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเอาคอยแต่ละเหรียญในวันนี้พร้อมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนครับหลังจากที่ bitcoin gain ขึ้นมาประมาณ 2%ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังมองหาเอาคอยที่มีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่ หรือ under value อยู่นั่นเอง หรือบางคนกำลังเฟ้นหาเอาคอยที่มี upside ที่สูงอยู่ วันนี้ครับผมก็จะพามาเจาะลึกนะครับเอาคอยที่กำลังจะเจาะเบรกเนี่ยจะมีเหรียญไหนกันบ้างเนี่ยก็จะมาคัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็จะมาเจาะลึกในฝั่งของ time frame ต่างๆโมเมนตัมต่างๆ ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนเลยครับกำลังถือเอาคอยเหรียญไหนกันอยู่ และมองว่าเอาคอยเนี่ยจะไปต่อกันหรือเปล่านะถ้าใครถือเหรียญไหนก็คอมเมนต์แชร์ไปที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในฝั่งของเทคนิคแบบ pure ๆกันเลยนะครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน และใครที่เพิ่งรับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับส่วนใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมอยากให้กำลังใจผมนะครับเพื่อนๆผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆ สัปดาห์นะครับเพื่อนๆจะวิเคราะห์ได้เหมือนที่ผมวิเคราะห์และก็จะเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน รวมถึงแผนการเทรดเนี่ยผมก็จะอัปเดตทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับเพื่อนๆเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้น เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆก็ฝาก support ผมได้นะครับครับเพื่อนๆในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีเทรดเดอร์ถูกล้างพอร์ตประมาณ 100,000 รายนะมูลค่าก็ประมาณ 350 million ก็เป็นประมาณครึ่งๆกลางๆปกตินะครับทั้งฝั่ง long และก็ฝั่ง short เนี่ยเท่าๆกัน ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีเอาคอยหลากหลายเหรียญได้มีการ gain ขึ้นมานะทั้งในฝั่งของ Dogecoin เอง จากที่มีการ drop ตัวลงไปเมื่อวานนะครับและก็ในฝั่งของเหรียญพัมและก็เหรียญลิงก์นะครับที่ได้มีการ gain ขึ้นมา ซึ่งในฝั่งของ Bitcoin ETF นะครับในเมื่อวานนี้นะครับก็มีกระแสเงินเนี่ยไหลเข้าอย่างต่อเนื่องจากเหล่าสถาบันหลักๆ ก็จะเป็นในฝั่งของ BlackRock เช่นเดิม ที่ไล่เก็บ Bitcoin อย่างเดียวเลยนะแทบจะไม่เห็นแรงขายเลยนะครับก็ทำให้ล่าสุดในวันนี้นะครับ Fear and Greed Index นะครับก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ 71 ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะความโลภสุดขีด แสดงว่าคนเนี่ยยังคงมีความคาดหวังอยู่ แต่ยังไม่สุดขีดนะครับก็อาจจะลุ้นให้ตลาดเนี่ยจะยังไปต่อได้แล้วกัน ซึ่งในวันนี้ครับก็จะมาอัปเดต Bitcoin เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็ภาพรวมของ Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยผมก็แอบมองว่าจริงๆแล้ว ผมมองอยู่ 2 ประเด็นนะหนึ่งก็คือว่าเป็น pattern ของ QM นะครับในฝั่งของ bitcoin นะก่อนอื่นนะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะผมมองเป็น QM pattern นะครับ QM pattern ก็คือ ผมจะมองว่าการดีดตัวของ bitcoin ในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะไม่สามารถ break ผ่าน high เดิมได้ฉะนั้นแล้วใครที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขาลง bitcoin เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวรอให้ราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาก่อน เพราะว่าในภาพ short term เนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวของ bitcoin ฉะนั้นผมจะมองว่า bitcoin จะยังไปต่อได้ อย่างน้อยๆประมาณ 120,000ดอลลาร์เป็น Fibo ที่ 61.8%ถ้าตรงนี้นะครับมีสัญญาณ Divergence ค่อยโฟกัสเทรดฝั่งขาลงนะจุดนี้ ผมถึงมองว่าโอเค แล้วก็ SL ที่การ break all time high ไป ถ้ามีถึงกดฝั่งขาลงนะ ถ้าไม่มีไม่ควรกดเลย เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเป็นฝั่งขาขึ้นปกคลุมตลาด จริงๆ แล้วผมเองเนี่ยไม่ชอบเทรดสวนเทรนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะเทรดผมก็มองว่าจุดนี้ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าถามถึงแผนของผมนะ ส่วนตัวของผมเอง ผมจะเป็นการโฟกัสย่อและเทรดฝั่งขาขึ้นสถานเดียวซะมากกว่าฉะนั้นแล้วสรุปง่ายๆนะครับในฝั่งของ bitcoin ผมจะมองว่า bitcoin จะยังไปต่อได้ แต่การไปต่อในครั้งนี้นะครับ ให้ระมัดระวังสัญญาณการกลับตัวหรือสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น ถ้ามันมีนะครับใครที่เทรดฝั่งขาขึ้นขึ้นมา อาจจะพิจารณาในการ TP ก็ได้นะครับ เนื่องจากชุดนี้อาจจะเป็นการวิ่งในฝั่งของ QM เพื่อที่จะลงมาปิด gap ด้านล่างที่ประมาณ 114,000ดอลลาร์นะครับสำหรับ bitcoin ผมมองประมาณนี้ สรุปง่ายๆก็คือนะครับผมมองว่าการที่จะ break all time high ไปเนี่ย นะครับมีแต่อาจจะมีโอกาสน้อยลงนะครับถ้าเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นก่อนให้เคลียร์ฝั่งขาขึ้นออกมา แล้วรอโฟกัสใหม่ณจุดที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ก็คือ 114,000ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าในฝั่งของสภาพคล่องด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาบางแล้วมันจะเป็นการพักตัวด้านล่างซะมากกว่านะครับก็คือประมาณช่วง 114,000 นั่นแหละก็คือเป็นการลงมาเคลียร์ gap นั่นแหละเห็นไหมครับว่าการขึ้นไปเนี่ยสภาพคล่องด้านบนมันไม่เกินประมาณ 120,000ดอลลาร์ซึ่งจะตรงกับฟิโบนัชชีที่ผมวัดให้เพื่อนๆเลยก็คือ Fibo ที่ 61.8%พอดีฉะนั้นแล้วชุดนี้อาจจะมองเป็นการ วิ่งเป็น confirm QM ก็คือไหล่ซ้ายหัว อันนี้เป็นไหล่ขวาเพื่อที่จะลงมาปิด gap ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่โฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นตรงนี้นะครับไม่ใช่แถวๆนี้นะครับหรือผมอาจจะไม่ใช่คนที่กดเทรดฝั่งขา short ลงมาโอเคทีนี้เรามาเจาะลึกในฝั่งของ altcoin ดีกว่านะก็เป็นประเด็นที่ผมเข้าเทรดไปเพิ่มเติมจริงๆแล้วผมมี TP ไป 1 ชุดก่อนหน้านี้แหละแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในฝั่งของภาพรวม altcoin กันก่อนนะในฝั่งของภาพรวม altcoin เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น แต่ว่านะครับโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น มีโอกาสที่จะเจาะเบรกเหมือนกันนะครับแต่การเบรกในครั้งนี้ต้องระมัดระวังการอ่อนแรงด้วยฉะนั้นในภาพ short term เนี่ยต้องลุ้นว่าตลาดเนี่ยจะแจกเราแค่ไหนจะใจดีกับเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรามาเจาะลึกกันที่เหรียญแรกกันก่อนก็จะเป็นในฝั่งของ ethereum นะครับที่มีการ break ออกมาแล้วในชุดนี้นะครับการ break out ในครั้งนี้ MACD ยังคงยืนเหนือศูนย์และก็ค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควร ในภาพ 1 ชั่วโมงนี่ครับ MACD ก็ยังคงยืนเหนือศูนย์ราคาไม่หลุด EMA ซึ่งผมจะมองว่า ethereum จะยังไปต่อได้อย่างน้อยๆสักประมาณ 3,200 ดอลลาร์โดยประมาณ นะครับขยับมาต่อเลยนะครับในฝั่งของ Solana นะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ร้อนแรง แต่ว่าไม่ยอมย่อให้เลยนะครับจริงๆแล้ว Solana เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญที่ผมว่ายังไม่ได้วิ่งสักเท่าไหร่เลยนะครับจริงๆแล้วแอบมอง target ไปสักประมาณ 180 ดอลลาร์เลยก็เป็นการเบรก180 ดอลลาร์ขึ้นไปเลยนะครับในฝั่งของ Solana ค่อนข้างที่จะ bullish อยู่แล้วก็ยังไม่ได้วิ่งเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าเฝ้าจับตานะครับแล้วก็ถัดมาก็คือ XRP นะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ ผมได้มีการบอกเพื่อนๆให้ TP ไปบางส่วนสำหรับใครที่ จะเล่นเก็งกำไรนะครับแต่ใครที่ถือยาวก็ถือต่อไปนะครับเนื่องจากโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น และก็โครงสร้างโดยรวมนะครับก็เป็นการเบรกออกมาแล้วฉะนั้นเราก็จะมองโอกาสที่ XRP นะครับยังพอที่จะไปต่อได้เช่นเดียวกัน ตามมาด้วย Dogecoin เลยกันนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เราเข้าเทรดตรงนี้เนี่ยก็ลุ้นในการเบรกอยู่เหมือนกันนะครับ Dogecoin นะครับก็เจาะเบรกเลยกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปโฟกัสกันเพิ่มเติมดู กรณีในการไปต่อนะผมจะมอง target คร่าวๆไปประมาณ 0.21 และ 0.22 ดอลลาร์สำหรับ Dogecoin นั่นเองนะครับ ขยับมาต่อในฝั่งของ Trump เลยกันนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมเพิ่งจะวางแผนเทรดไปในช่วงเมื่อวานนี้นะครับเนื่องจาก Trump เนี่ยมีการฟอร์มตัวใน pattern ของ Bull Flag หรือ Falling Wedge ในชุดนี้เนี่ยผมก็เลยเข้าเทรดไปในช่วงประมาณนี้แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ทั้ง spot และก็การอัด margin ด้วยนะครับทรัมป์เนี่ยก็ gain ขึ้นมาประมาณ 10%นะครับสำหรับพอร์ต spot ของผมแล้วก็ สำหรับ margin เนี่ยบวกมาประมาณ1,000ทรัมป์นะหรือประมาณ 800 ทรัมป์ล่าสุดนะครับในตอนนี้นะก็อัด margin มาเพิ่มเติม ซึ่งก็บวกมาประมาณ10,000ดอลนะครับก็โอเคแล้ว happy แล้วนะครับในฝั่งของทรัมป์ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมได้มีการเลื่อน stop loss มากันหน้าทุนแล้วก็คือมี profit แน่ๆนะครับสำหรับไม้นี้ ก็เดี๋ยวจะลุ้นว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะมีการพักตัวในภาพ short term เพื่อที่จะยังไปต่อได้ก็ได้ เพราะว่าเขามีการเบรกออกมาแล้วเนาะเพื่อนจะเห็นว่ามีการเบรกอาจจะเป็นชุดในการพักตัว เพื่อที่จะไปต่อแบบนี้ เนื่องจากสัญญาณการกลับตัวเนี่ยในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยผมยังไม่เห็น นี่ครับแล้วก็ในฝั่งของ M15 ผมก็ยังไม่เห็นนะครับโครงสร้างโดยรวมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับก็จะลุ้นในการไปต่อของทรัมป์ในกันนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าจับตาพอสมควรนะเพราะว่าเบรกมาด้วยนะครับเพื่อนๆครับในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดต่างๆ ผมก็อัปเดตใน Discord นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆก็เพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้ เพื่อนๆเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มนะครับและเพื่อนๆก็กด Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาเพื่อนๆพูดคุยในแชทนั้นได้เลยนะครับจะมีทางทีมงานเนี่ยเข้าคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมพูดคุยใน ticket ของตัวเองนะครับเพื่อนๆและก็ผมจะมีกิจกรรมในการแจกรางวัลประจำเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับรางวัลสูงสุดเนี่ยก็จะเป็น iPhone 16 Pro Max นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ฝากเข้ามาจอยกันนะครับเพื่อนครับในคลิปนี้ก็มาไวไปไวหน่อยนะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับภาพรวมสรุป bitcoin เนี่ยผมก็จะมองว่าอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปถึง 120,000 ดอลลาร์ได้ ถ้าจุดนั้นเนี่ยนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรงหรือ bearish divergence เกิดขึ้น ผมจะมองว่าในฝั่งของขาขึ้นเนี่ยควรจะต้อง take profit ออกมาก่อน เพื่อที่จะรอให้ราคาเนี่ยลงมาเคลียร์ gap ด้านล่าง เพราะว่าในชุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ confirm QM pattern เพื่อที่จะเป็นการ pull back เพื่อที่จะยังลงต่อของ bitcoin ได้นะครับในภาพ short term แต่ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยผมจะมองว่าโฟกัสฝั่งขาขึ้นไปก่อนนี่ก็น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับแล้วก็เอาคอยที่เจาะเบรกเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนกันเพิ่มเติมดู ถ้าใครไม่ได้มั่นใจก็เข้ามาพูดคุยใน Discord ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ